เป็นผลงานชิ้นเดียวที่รัฐบาลนี้ทำได้เร็วที่สุดสำเร็จเป็นรูปธรรมจับต้องได้มากที่สุดและ ตรงนี้แหละครับที่เป็นคำตอบว่ารัฐบาลนี้ เพื่อใครนั่นคือการสร้างนักโทษพันใหม่ที่แม้แต่เทวดายังต้องยอมไม่ใช้ชื่อนับตั้งแต่คุกทิพย์ปลอกคอทิพย์เลี้ยงหลานทิพย์สำนึกทิพย์ไปจนกระทั่งถึงได้คืบเอาศอกได้ศอกจะเอาวาซึ่งทั้งหมดเกิดขึ้นไม่ได้ครับถ้านายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องไม่รู้เห็นเป็นใจคนหนึ่งได้อำนาจอีกคนได้อภิสิทธิ์จากการใช้อำนาจมันอาจรู้สึกยุติธรรมสำหรับคนสองคนแต่มันไม่ยุติธรรมกับประเทศและไม่ยุติธรรมกับหลักนิติธรรมของประเทศ ที่สั่งสมกันมาช้านาน นายกพยายามบอกว่าทุกอย่างเป็นไปตามกฎหมาย
ผมอยากจะให้ ท่านสมาชิกได้รับทราบว่า พระราชบัญญัติราชทัณฑ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นพระราชบัญญัติราชทัณฑ์ ที่รัฐบาล นายกเศรษฐา หรือสภาชุดนี้ไม่ได้เป็นผู้ออก และเป็นพระราชบัญญัติราชทัณฑ์ที่ออกในยุคสนช.แล้วก็เป็นพระราชบัญญัติราชทัณฑ์ ที่ผมคิดว่า กรมราชทัณฑ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม และนายกรัฐมนตรี ไม่มีอำนาจ อะไรเลย อยู่ในพระราชบัญญัตินี้ เนื่องจากพระราชบัญญัติดังกล่าว ได้เขียน เรื่องการ บริหาร โทษ ไว้ทุกขั้นตอน แทบไม่มีการให้ใช้ดุลพินิจ แม้แต่เล็กน้อย ท่านประธานที่เคารพ ท่าน จุรินทร์ คงจะหมายถึงท่านอดีตนายกทักษิณ นะ ถ้าอดีตนายกทักษิณ ท่านได้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรม ก่อนรัฐบาลนี้จะเข้ามาบริหารประเทศ ก่อนรัฐบาลนี้คือรัฐบาลของท่านจุรินทร์ เป็นผู้บริหารประเทศ ร่วมกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ท่านได้เข้ามา สู่กระบวนการยุติธรรม รัฐบาลของท่านในขณะนั้น ในวันเดียว ก็อนุญาต ให้อดีตนายกทักษิณ ไป รักษาตัว ที่โรงพยาบาลตำรวจ และก็อยู่ในชั้นที่สิบสี่ ท่าน ถ้าเป็นการกระทำ ในยุคของท่าน ท่านใช้คำพูด อีกแบบหนึ่ง นะ แต่พอมาการ เหตุการณ์ต่อเนื่องมา ในยุคปัจจุบัน ท่านกล่าวว่าเป็นการ ทำลาย กระบวนการยุติธรรม